ามเลยทีเดียวค่ะ
แล้ว อืมอ่ะ ก็ฟินกันต่อไปแล้วกันนะครับ
อ่ะ
แล้วก็รอดูว่าคู่นี้เขาจะขยับนะสถานะเมื่อไหร่
พร้อมเป็นแฟนเมื่อไหร่นะดิฉันว่าโอ้โหจิ้นกันทั้งประเทศอ่ะคุณ
อืม ใช่แล้วครับอ่ะ
ค่ะ
มาฟินกันต่อ แต่ว่าเมื่อกี้เขาฟินกันแบบว่า โอ้โห คู่จิ้นใช่ไหม
นะ
อ่า น่ารักน่ารัก อันนี้มาฟินกับความเซ็กซี่
ค่ะ
เฮ้ย ถูกใจคุณผู้ชายแน่นอนนะครับ เราจะพาไปดูนะครับ ความเซ็กซี่ของ mentor สาวสุดฮอตนะครับ นั่นก็คือคริส หอวังกับบีน้ำทิพย์นั่นเอง ที่มาพร้อมกับน้องๆในทีมนะครับ มาโชว์ความเซ็กซี่ในงาน c b e l Blazing Summer ในแฟชั่นโชว์ Sunlight Touch Fashion Show โอ้โห บอกเลยความสวยงามนะครับ มาแบบระรานตาจริงๆครับ และในงานนี้ครับสาวคริสเนี่ยก็ยังมาเผยถึงเรื่องที่เธอนั้นเพิ่งบินไปถ่ายแบบไกลถึงมาลดีฟมานะครับ ว่าเธอเนี่ยไปทำงานครั้งนี้สนุกสนานมากๆเลยเพราะว่าเธอชอบทะเลอยู่แล้ว แต่ถ้าใครนะคิดว่าจะได้เห็นภาพสุดเซ็กซี่ของเธอเนี่ยสาวคริสก็บอกเลยว่าอย่าคาดหวังมีแค่วับวับแวมแวมนิดหน่อย แถมหลังจากนี้ก็ขอพักถ่ายงานเซ็กซี่ไปก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาถ่ายมาเยอะแล้วครับ
ก็ไปมาลดีฟมาค่ะ จริงๆไปทำงานค่ะ ไปถ่ายหนังสือ สนุกสนานมากชอบมากอยู่แล้วค่ะทะเล รับ summer ไหมก็เป็นเสื้อผ้าจริงๆเอ่อเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ แต่ว่าพี่ใหญ่อมาตย์ถ่ายก็ต้องมีแบบวับวับแบมแบมบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเซ็กซี่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น แต่ว่าอาจจะแบบว่าก็เป็นซีตรง see-through อะไรปกติไปค่ะ อย่าอย่าคาดหวัง <laughs> พอแล้วค่ะเอ่อเหมือนที่ผ่านมาก็อาจจะไปเยอะบางทีเราก็ทดลองลองของอะเนอะแล้วก็พอเห็นผลงานแล้วบางอย่างเนี่ยเราชอบเราไม่ชอบเราก็รู้ค่ะมันเหมือนกับทุกอย่างอะค่ะเอ่อชอบไม่เคยร้องเพลงหัดร้อง ไม่เคยเดินแฟชั่นโชว์หัดเดินอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนชุดว่ายน้ำก็มีนะคะ แต่พอแล้วค่ะ ขายชุดชั้นในก่อนตอนนี้ <laughs> เปล่าค่ะไม่ไม่ใช่ไม่อยากถ่ายก็คือเหมือนเราก็เราก็ทำของเราอะค่ะอันไหนคอนเซ็ปต์เหมาะสมก็ทำอันไหนคอนเซ็ปต์ไม่เหมาะสมหรือว่าแบบไม่ไม่ค่อยเข้ากับคริสอะไรอย่างเงี้ยคริสก็พักก่อนแค่นั้นเองค่ะไม่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรถ่ายแบบปีนี้เหรอคะอืมไม่นะคะ ยังไม่ได้เห็นค่ะปีนี้ต้องพักก่อนค่ะ เยอะแล้วอ่ะ เยอะเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าพออย่างเช่นถ้าเสื้อที่แบบเหมือนเปิดข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะมีคนแซวไว้แบบเปิดตลอดเลยอะไรเงี้ย เปิดเพราะว่ามันแบน <laughs> คือถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนหน้าอกใหญ่กว่านี้ค่ะ ใส่ข้างหน้าเปิดข้างหน้ามันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะดูโป๊มากเลยอะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นการใส่เสื้อผ้าอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะ